สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ เลอฟรองซ์ค่ะ
อันนี้คือเรายังเรียนอยู่หรือว่าทำงานแล้วคะ
ให้พี่ทาย
น่าจะยังเรียนอยู่
จบแล้วค่ะ
จริงเหรอ บอกอายุได้ไหมถ้ากันประมาณเท่าไหร่
25ค่ะ
โอเคก็ห่างกันปีนึงอยู่ โอเค มาสยามทั้งที เราต้องขอท้าหน่อยเปิดช่องค้นหาในแอปแดงหน่อยได้ไหมคะว่าเราค้นหาอะไรไปบ้าง
โอ้ได้ค่ะ
รับคำท้านะมาเลยเปิดเลย ขอแบบ3อันดับแรก
มี search เพลงยิ้มลาของโบกี้ไลออนค่ะ
ทำไมเราชอบเพลงนี้หรือว่ายังไงคะ
search เพลงแบบหาข้อมูลแบบศึกษาเพลงต่างๆอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเราชอบเกี่ยวกับศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเพลงประมาณนี้
เป็นนักร้องค่ะ
เฮ้ยอุ้ยเป็นนักร้อง
แต่ง อันต่อไปเป็นชื่อเพลงหนูเองค่ะ ชื่อเพลงที่เพิ่งปล่อยไปล่าสุด ชื่อเพลงว่าฝันที่ไม่เคยจริง
เฮ้ยฝันที่ไม่เคยจริงไหนๆเราเจอนักร้องตรงนี้ตัวเป็นๆแล้วพี่ขอแบบเราสักท่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ยกให้เราเลย
ไม่เป็นไรนะ แค่ฝันไป ไม่เป็นไรนะ มันไม่จริง อยากร้องไห้ออกมาก็ร้องให้มันจบ แค่วันนี้พอเสียใจได้แต่อย่านาน ให้เป็นเพียงฝันที่ไม่ตั้งใจ ฝันที่ไม่เคยจริง
พอมากพอมากโอเคเพลงนี้เป็นเพลงเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรยังไงคะเพลงนี้
เป็นเพลงแบบเนื้อหาประมาณว่าแบบเราหลอกตัวเองค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะมันเป็นแค่ความฝัน แต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือเรื่องจริง แต่ว่าเหมือนท่อนฮุกเราบอกว่าไม่เป็นไรนะแค่ฝันไปมันไม่เป็นไรนะ มันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเงี้ย
อันค้นหาอันที่3คืออะไรคะ
อันที่สามคลื่นเสียง
คลื่นเสียงคลื่นเสียงนี่คือยังไงคลื่นเสียงคือยังไง
ตอนนี้กำลังศึกษาเรื่องคลื่นเสียงอยู่ค่ะ
แล้วถ้าจะติดตามเราได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ทุกช่องทางเลยค่ะ ชื่อว่า Lefronce Lefronce
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
Hey Beauty.